สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแกะพัสดุกันนะ นี่ก็เพิ่งไปกินมาเพราะว่าวันนี้วันเกิดนะ ก็เลย ไปเอาพัสดุมาด้วยเลยเดี๋ยวจะให้ดูสกุชชี่ชิ้นมันก่อนนะ เป็นอันนี้ของปลอมนะของเพื่อนกัน <laughs> อันนี้ก็ของปลอมเช่นเคย อันนี้ของแท้แต่แท็กอยู่ในกระเป๋า <laughs> คือมันเยินมาก คือเพื่อนอะ เพื่อนมันเอามาขายต่อแล้วไม่ได้เอาตัวสกุชชี่นะ เราเอาตัวแพ็ค ซึ่งแท็กอยู่ในกระเป๋านะคะ อันนี้แรมาก ปี 2013 นะคะ เรามาแกะตัวพัสดุกันเลย กล่องมาเริ่มเลยใช่ไหมล่ะเลยต้องคิดว่าเราซื้ออันใหม่มา งั้นกันแล้วใช่ไหมงั้นมาแกะกันเลย เราจะมาลองแบบว่า ทาใจนี่ดีกว่า โอเค กล่องเขาก็ให้ใหญ่เกินไปนะ ในเมื่อสั่งไม่กี่ชิ้น เอง แพ็คให้แน่นหนาไปนะ มาแกะเลย เขาแพ็คให้แน่นหนามากร้านนี้ขอพูดตรงๆ คือมีหลายคนถามเข้ามาว่าเราซื้อร้านไหนซื้อร้านเดิมเลยนะจ๊ะ แล้วเราซื้อในแอปช้อปปิ้งนั่นเองอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักบางคน ตามนี้เลยร้านนี้นะ คือเพื่อนบางคนอยากรู้ไงว่าเราซื้อที่ไหนอะไรยังไง นะ เราก็บอกกันไปแล้วนะว่าเราซื้อที่ไหน ปิดแกะยังไงวะเนี่ย โอเค แกะต่อค่ะ เรื่องเรียนจะไม่แคร์ ชึบ ได้เวลารุ่นกันแล้วนะคะ ก็แน่นหนามากมาก แล้วก็จะมาดูกันเลยนะถือดินว้าวเห็นรูปพีชแล้วใช่ไหม ถือดินอ้าวเห็นกันแล้วใช่ไหม แป๊บนึงนะ